ผมเป็น FC ของเจมส์บอล
<laughs>
บ้านการไม่เชื่อ ผมอยู่ปทุมราช
เนี่ย
เออจะกลับเลยเว้ยอยากเห็นที่เห็นส่งเหมือนเห็นแต่ใน
ได้ไหม
โทรศัพท์นะ
ไม่รู้ว่าหยิบโดนอันไหนอันพังหรือเปล่า
เห็น ดีแน่พันดอก
เออ
อ่าไอ้
พี่พีรพงศ์นะคะ
กินเขาหรือไป
นะ
กินเขาหรือยัง
มีเขาไปแม่
ก็กินเราละเขา
เออกินเห็น
มือเนี้ย
ผมเออผมเบิ่งประจำว่ายายหยอกกับหลานดีดีครับเจมส์บอล
แม่
ครับดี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 
เนี่ยค่ะ พี่ก็จะลงไปนี่
อ๋อ
ตาอยู่ตาอยู่ทงหน้าพุ่นละ
จ้ะ
ฮ้อนโพด
ฮ้อนค่ะแม่
ได้กัน
ครับได้กันตายังยังยังไปเห็น
<laughs> จ้ะด้านนู้นนะคะพี่
โอ
มาเยี่ยม
้
ไปดูกัน
มาเยี่ยมพี่เพิ่นอยากเห็นหลายเพิ่นมักน้อง
มักโอ้ยมักมักขนาดเรา
ดีใจดีใจค่ะ ดีใจ
มัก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 บุญวง
ก็เลย ก็เลยได้พากันมา
ไอ
พอดีมาแบบบ้านญาติเอ้ยบ้านพี่เพิ่นอยู่นาเชือกเพิ่นรู้จักก็เลยมาเล่นทางพี่เลย
ค่ะ น่าจะมาแต่เช้า
ยัง ยังเพิ่นไอ้เพิ่นเพิ่นมาคบกับไอ้ ยายีเราโอ้ยยังมักน้ำไหล
ค่ะ อันนี้อันนี้คล้อง
ดีใจไหม มีความงาม
ไปไปด้านนี้ดีกว่าค่ะ
พี่เจ๊มาทางนี้
จะได้เดินง่าย แต่ว่ามันก็อ้อมไปนั่น เดี๋ยวไปลงลงพุ่นก็ได้ค่ะ
บ่อยากเห็นตะคุยดอนเล่าเลยนี่
ควายดอนจะอยู่ ตอนนี้น่าจะอยู่โฮมใหม่
โอ
บ่แม่นอยู่โฮมขาม
้ โอ้ยอย่าให้เล่า
นี่ค่ะ ที่ว่า
อย่าให้เล่าผมเดี๋ยวขาดเด้อนี่
<laughs> อันนี้มิตรลอกค่ะบ่ได้ถม
ครับเออ
พอดีมาลอกขึ้น ลอกให้มันลึกลงแล้วก็มามาทำเป็นเป็นอันล็อก เพื่อที่จะ
อืม
ปล่อยปลาแต่ละชนิด
ครับ โอ้ยดีครับดีครับ
ระบบน้ำ
คุณมีบ้านหลังเงินอีกแล้วครับนี่
ก็มีอยู่ข้างใน
ในบ้านข้างบงมันบอก
แมนค่ะ จะอยู่ข้างใน อันนี้จะ แต่ก่อนแต่ก่อนตากับยายก็อยู่ข้างใน
ครับ
พอดีกว่า ผมมีคนเฝ้าสวนให้แล้วก็
เหมือน
ยายยายออก
เลยออกมา แมนค่ะ
ไอ
นี่ค่ะ ที่ว่าทำใหม่ อันนี้ที่ถม
อ๋อ เจมเจมบอลเป็นหลานเนาะไปดังหลานก็แถวเนาะ
ค่ะ
แม่เพิ่นซื้อยังก็คือ
แม่เหลี่ยม
ตัวเย่เรียมไปอยู่กรุงเทพนะ
ค่ะ
จ้าจ้า จ้าครับคุณก็
ไม่รู้น้องเป็นหลบอยู่ร่มไหนพี่เจ๊ไว้ดอนพี่เจ๊
ดอน
ดอน
โอ้ยห่าง
ค่ะฮันนี่ไง
โอ้ยงามครับเลย จักไรครับนี่
เอ่อ
เป็นไรตีเป็นจักไรครับ
น่าจะสาม
อ
ไม่แน่ใจ
ื ม ไอ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยพี่เจ๊เอาไป
ไหน
อืม
เอาที่ซื้อไหม
ตัว ตัวที่หัน หันหน้ามานี่คือน้องอุบล ส่วนนู้นน้อง
ใช้คน ใช้คำตัวดอน
แม่ลำแม่ลำดวนลูกเพิ่นไปใส่
แต่ตัวดอนใส่ลูกดอนอยู่ใส่กัน
อยู่แถวนี้ล่ะ
นี่แหละหันหน้ามาดิ
ไม่ไม่
ไหนไม่ใช่โอ้ยเธอเธอไม่รู้จักเคยดอนด้วยนี่
อยู่แถวนี้ล่ะ นั่นไงโผล่มาแล้ว
อ๋อนี่ไงนี่
พารวยมานี่เร็ว
อ๋อนี่ไง
นี่คุยตอน เบาขึ้นมาได้ยังวะ
โอ้ยเบาพื้นกับมาหาเลย
ขายขนาดแปลง
เบาพื้นมาได้
แปลงที่เป็นซื้อไม้สามไรจากป้าอ้อย
อ๋อแป้งซื้อไม้อยู่ทางผ่านที่ผ่านมา
ก็เลย โอ
อ๋อ
อยู่ตรง้หลักกิโลเมตรที่เก้า
โอ
อ๋อ้
พอดี
ครับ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 นั่น
มันเป็นมัน
นั่นเองนั่นเองเบาพื้นเพิ่นออกมาเห็นแล้วน่ะแนวเพิ่นลบร่อน
อืม
มันเป็นนั่น เพิ่นเพิ่นเจ้าของเก่าเพิ่นเฮ็ดอ้อยไว้ก็เลยเฮาก็เลยเอาอีกได้ได้ได้ต่อมันบ่
อ๋อ ได้ได้
ครับ
อืม
ดีโอ้
ค่ะ
บ่แพงสุดดอกที่แถวนี้บ่แพง สองแสนกว่าบ่ครับ
ห้าแสน
เนี่ย
ห้าแสนห้าแสนสาม
แม่นบ่
ค่ะสามไร่ครึ่งสามไร่
ผมรู้ อืมผมรู้ตัวสามสามแสนกว่าไหม
ไม่ค่ะ
อืม อันงัวแม่นบ่ครับงัว
แม่นค่ะอันนี้งัวที่ อันนี้วัว
งัวแม่นบ่โอ
วัวกับแมน้
ยดีใจนำเด้อ
เนี่ยก็อ่านมานั่นน่ะ
นี่แหละค่ะ ทุกบาททุกสตางค์
ครับ
มามาลงนี่ เมิด
ลงนี่ดี
ดูแลตายาย
ครับ
อืมเขาแลนอะไรกัน
บ่จนดอกบอกเราเลยว่าเราบ่จนข้อขาดเราบ่จนคนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงตาเลี้ยงยายได้บ่จน
<laughs>
ถ้ามาค้าขายขึ้น วันนี้ไปเห็น
จ้าเอ๋คนสวย
ผมสอทางเลย